สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Doctor No เช่นเคยนะครับ อยู่กับ Channel ของเรานะครับ กลับมาคราวนี้นะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์สักตัวหนึ่งนะครับสเปคอยู่กลางๆ แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปเลยนะครับ ก็คือประกอบมาจากโรงงานเลย จริงๆ ก็จะมีอยู่หลากหลายแบรนด์นะครับ วันนี้จะมา แนะนำนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะในฝั่งของ Lenovo นะครับซึ่ง Lenovo ก็ออกหลายโมเดลมากนะครับ มาในตอนนี้เนี่ยก็จะมีตัวเนี้ยที่น่าสนใจนะครับเป็น ไอ ห้า นะครับ Gen สิบสอง นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัว Lenovo IdeaCentre ห้า นะครับรหัส หนึ่งสี่ ไอ เอ บี เจ็ด นะครับจะมีรุ่นลงท้ายอีกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นมี ไอ สาม แล้วก็ ไอ ห้า นะครับ ตัวที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นตัว ไอ ห้า นะครับ เป็น Desktop พี ซี ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาให้ครบชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้มีจอมาให้นะครับ ก็ตัวอุปกรณ์เองก็ให้มามีคีย์บอร์ด มีเมาส์แล้วก็มีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเดี๋ยวทำอะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่เราไปดูสเปคกันก่อนนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับมากับ ซี พี ยู ไอ ห้า นะครับ Gen สิบสอง รหัส หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ หก core สิบสอง thread นะครับ ตัวนี้ไม่มี E-core นะครับ มีแต่ P-core นะครับ แล้วก็ตัวนี้เมนบอร์ดมากับชิปเซ็ต บี หกหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ built in ในส่วนของตัว Intel Graphic มาให้นะครับ รหัส เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีแรมมาให้แปดจิกหนึ่งสล็อตนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเองเนี่ยสามารถที่จะใส่ตัวแรมเพิ่มได้อีกหนึ่งสล็อต นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่แรมได้สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องเองนะครับมีตัว storage มาให้เป็น เอส เอส ดี นะครับ เอ็ม ดอท ทู นะครับ เอ็น วี เอ็ม อี มาให้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ เป็นสล็อต เอ็ม ทู นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยเขามีสาย SATA ที่เราจะเพิ่มตัว storage เป็น hard disk สองจุดห้า หรือ hard disk สามจุดห้า ได้นะครับ หนึ่งตัวเขาให้มา แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่ได้แค่เพิ่มอีกหนึ่งตัวเท่านั้น เพราะว่า ในชุดเองเนี่ยสายไฟไม่พอ แต่ว่ามีช่อง SATA เดี๋ยวเราไปดูกันน่าจะ สาม พอร์ต นะครับ แล้วก็ตัว connection ต่างๆ ก็จะมีเรื่องของพอร์ต Wi-Fi หก นะครับ สิบเอ็ด เอ เอ็กซ์ ตัวนี้ Wi-Fi หก มาให้นะครับ แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดสอง built-in มาให้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ power supply ที่เขาให้มาในตัวเครื่องก็จะเป็น สองร้อยหกสิบ วัตต์นะครับที่ให้มานะครับ ในชุดก็จะมีแถมในส่วนของ Windows สิบเอ็ด Home มาให้เลยนะครับ มาพร้อมกับประกัน สาม ปีนะครับ ตัวนี้จากทาง Lenovo เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันนิดนึงนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยสามารถนะครับที่จะเชื่อมต่อในส่วนของ พี ซี ไอ อี เวอร์ชันสี่ นะครับ หนึ่ง พอร์ต ตัว สิบหก เอ็กซ์ เลยนะครับ ใส่การ์ดจอเพิ่มได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ พอร์ต พี ซี ไอ อี นะครับเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ มาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวช่อง หนึ่ง เอ็กซ์ สั้นๆนะฮะมาให้อีกหนึ่งพอร์ตนะครับ แค่นี้ในในเมนบอร์ดมีเท่านี้ ส่วน ยู เอส บี เขาให้มา ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง หนึ่ง พอร์ตนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ ยู เอส บี ซี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ให้มา หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ตัวนี้รองรับในส่วนของ Transfer นะครับ ที่เขาเรียกอะไร Data Transfer แล้วก็สามารถจ่ายไฟได้ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ไว้ชาร์จนะครับ โทรศัพท์ชาร์จนู่นนี่นั่นได้ แล้วก็ตัวเครื่องก็มีพอร์ตนะฮะ แสดงผลอยู่ สอง พอร์ตนะครับ ก็จะเป็นพอร์ต วี จี เอ หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ เพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็นเวอร์ชันสองนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับทำงานนะฮะสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของการ์ดจอได้นะครับในอนาคตนะฮะสามารถใส่ได้สบายๆเลยนะครับ กับราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ครบเซตเลยนะครับ อยู่ข้างๆผมนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับว่าข้างในแล้วก็ มีพอร์ตเชื่อมต่ออย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
วิธีแกะนะครับก็เปิดฝาเคสออกมานะครับ จากนั้นนำตัวล็อกนะครับฝาเคสด้านหน้าออกนะครับ ในลักษณะนี้นะครับนี่คือด้านหน้าเคสนะครับ ถัดมานะครับเราจะทำการยกนะฮะในส่วนของปลดล็อกตัว เพจตัวนี้ออกนะครับ โดยด้านหน้าเคสจะมี ตัวสีแดงๆนะครับ ให้ดันขึ้นนะครับ แล้วก็สไลด์ออกมานะครับ ตอนสไลด์ออกมานะครับ วิธีเอาออก ให้ค่อยๆนะครับ ยกด้านหน้าขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาสลักด้านหลังออกนะครับ จากนั้น ค่อยๆนะครับ หมุนในส่วนของตัวนี้ หรืออาจจะถอดสายก่อนก็ได้ ในกรณีที่เราจะต้องการปรับเปลี่ยนอะไรข้างในนะครับ ในส่วนข้างในนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ มี ช่องเพิ่มเติม เรามาดูในส่วนข้างในกันนะครับ ด้านหน้าที่เห็นจะเป็นพัดลม ซี พี ยู นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นสล็อตใส่แรมนะครับ สามารถใส่ได้สองสล็อตนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ สี่ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นสล็อต พี ซี ไอ นะครับ สิบหก เอ็กซ์ สามารถเพิ่มการ์ดจอได้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น พี ซี ไอ Express เช่นเดียวกันอีกหนึ่งสล็อตนะครับ กรณีที่เราเพิ่มในส่วนของการ์ดต่างๆ ส่วนถัดมานะครับ ด้านล่างก็จะมีสล็อต พี ซี ไอ นะครับ ที่จะเอาไว้เสียบการ์ด Wi-Fi และก็ข้างๆกันก็จะเป็นสล็อต เอ็ม ดอท ทู ที่สามารถใส่ในส่วนของ Storage เพิ่มได้
อุปกรณ์ที่ให้มาในชุดนะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ให้ในส่วนของ เมาส์เมาส์มาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นแบบมีสายนะ แล้วก็สาย เอ ซี Power มาให้นะครับ ในกล่องเลย แล้วก็ให้ในส่วนของแป้นพิมพ์นะครับ แป้นพิมพ์ของ Lenovo นะครับค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ ไม่ก้องแก๊งนะ หนักมากเลย นี่ เป็นคีย์บอร์ดธรรมดานะครับ มี ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันมาให้ใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือชุดที่ให้มาในกล่องของ Lenovo ในชุดนี้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Desktop พี ซี ของ Lenovo ตัวนี้นะครับ IdeaCentre ห้า ตัวนี้นะครับ ก็มี ซี พี ยู ให้เราเลือกนะครับ ไอ สาม ไอ ห้า นะครับ ณ ตอนนี้ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ซึ่งราคาก็สามารถจับต้องได้ราคาไม่แพงนะครับ เอาไว้ใช้ทำงานนะครับ ในเซตนี้นะครับก็จะรับประกันทั้งหมด สาม ปีนะครับ แล้วก็การเปิดเครื่องอะไรพวกนี้สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับ สามารถเปิดออกได้ง่ายๆนะครับ โดยการใช้ในส่วนของมือหมุนสกรูออก สอง ตัวแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ จากที่แนะนำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็สามารถเปิดแล้วก็อัปเกรดได้นะครับ การอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าหลายท่านเองอาจจะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่หลายท่านก็อาจจะสามารถใช้งานได้ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับ ลองดูเป็นทางเลือกนะครับ ผมก็เอามาแนะนำนะครับ ในส่วนของคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปที่น่าสนใจนะครับ กับสเปคกลางๆ สามารถใช้งานได้ทั่วไปเลยนะฮะ ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาทนะครับ อาจจะใช้กับตัวจอเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่อยากคิดเรื่องสเปควุ่นวายนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ใต้คลิปนะครับ ว่าทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับการเลือกคอมพิวเตอร์ใหม่สักเครื่องหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายรุ่น เดี๋ยวเราจะมีหลายๆรุ่นนะครับ มาแนะนำกันนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งแบบ customize ก็คือประกอบเองนะครับ หรือว่าจะซื้อแบบสำเร็จแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับ มันก็จะอยู่ใน warranty ทั้งอุปกรณ์ทั้งหมดเลย จะง่ายเลย ไม่ ไม่ต้องกังวลอะไร สมมุติว่ามีปัญหาก็โทรเข้าที่ Lenovo Call Center นะครับ เขามี on site ด้วยนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มี ซี ดี รอม มาไว้อยู่นะครับ ยังให้เราใช้อยู่ หน้าๆก็จะมีพอร์ตหูฟังมีอะไรให้หมดนะครับ ตามที่อธิบายไป วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับช่องของเรานะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราโดยการกดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ กรณีที่เรามีวิดีโอคลิปใหม่ๆเข้ามา เพื่อนๆจะได้ มีการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ